สวัสดีครับ สวัสดีฮะอยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมนะครับผมกับวันเสาร์นะฮะช่วงบ่ายๆนะครับกับ อีซูซุดีแม็ก Highlander ยีราฟแคะ เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำ เหมือนเดิม ลั่นๆนะครับลั่นๆ อืม แล้วก็เปลี่ยนน้ำยาหม้อน้ำ ของตีเพชรนะครับ อันนี้แบบผสมแล้วนะครับ สูตร เนี่ยผสมเรียบร้อยนะครับ รอเย็น นี่นี่ นี่ครับ รถเล็ก ควรเปลี่ยนน้ำหล่อเย็นทุก สี่ ปีหรือ แปดหมื่น กิโลเมตร รถใหญ่ตั้งแต่ตระกูล N Series นะครับ สอง ปีหรือ สามแสน ก็ไม่เชื่อหรอกครับ เปลี่ยนเร็วๆอ่ะดีแล้ว <laughs> อ่าแล้วก็ น้ำมันวิ่งไป เอ่อ แล้วก็รถนี่วิ่งไปแล้วดับ รถวิ่งไปแล้วดับนะครับ เปลี่ยนปั๊มติ๊ก เอ่อ เจ้าของเปลี่ยน ปั๊มติ๊กในถังมาแล้วนะครับ เปลี่ยนปั๊มในถังมาแล้ว แล้วก็ เอ่อ แต่เปลี่ยนเป็นของมือสอง นะครับ ของมือสอง ไอ้นี้วิ่งไปแล้วก็ดับ จริงๆแล้วน้ำมันหมดนะครับ น้ำมันไม่มีเลย พอ พอขึ้นเงยหัวหน่อยนึงก็ดับ หัวทิ่มหน่อยนึงก็ดับ นะฮะ สงสัยยังไม่ชินกับเกวัดน้ำมันตัวนี้ครับ ก็เปลี่ยนแบบว่ายกชุดมาเลยนะ เดี๋ยวพาไปดู โอ้โห แดดสุดๆ มาจอดขึ้นลิฟต์ฝั่งนี้มีแดดซะด้วย นี่ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่นะ เปลี่ยนปั๊มใหม่ แล้วก็ ทำความสะอาดเทสเรียบร้อย ปั๊มก็จะใช้ของยี่ห้อเนี้ยครับ ทั่วไป นะครับ ปั๊มติ๊กนะครับ ท็อปนะของท็อป Performance Full Pump ครับ อย่าไปคิดมากนะครับ อย่าไปคิดมาก ช่วงนี้ save ได้ save ไปนะครับ แต่ มันจะมีอยู่อย่างหนึ่งเวลาเราเปลี่ยนนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ ปลั๊กสายเนี่ย เนี่ย ก็ใช้ไดร้อนเป่านะ นี่ ใช้ไดร้อนเป่านะครับ เป่าให้มันพอ คือมันพอมันร้อนแล้วมัน เริ่มนิ่มแล้วอ่ะ เราก็ดึงเลยนะครับ แต่ต้องเตรียมปั๊มลูกใหม่ให้พร้อมนะ ดึงเสร็จปุ๊บ แต่ก็คือถอดเนี่ย ถอดชักไส้ออกมาแล้วดึงออก ชักให้แบบปั๊มมันโผล่มาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ถอดเสื้อตัวนี้ออก ให้มันโผล่มา เพราะว่าเราเปลี่ยนปั๊มเราต้องถอดตัวนี้ครับ ถอดเปลือกตัวนี้ออก อ่าถอดให้มันมันมาอยู่ฝั่งนี้นะดึงมันออกมาแล้วก็เลื่อน เลื่อนเสื้อตัวนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนให้ปั๊มเนี่ยมันโผล่แล้วก็ลนนะครับลนแล้วก็ อ่าลนท่อยางนะครับลนท่อเนี้ย ลนท่อเนี้ยแล้วก็พอมันเริ่มนิ่มอย่าไปลนให้มันแบบว่ามันพองมันไหม้นะครับ มันเริ่มนิ่มเราก็บิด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 ปุ๊บมันก็ดึงออกเลยครับพอดึงออกเสร็จแล้วก็เอาตัวใหม่อ่ะเสียบแทนได้เลยนะครับ ต้องรีบเสียบแทนนะครับเสียบแทนแล้วก็ไดละไดร้อนเป่าอีกหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็อ่าปล่อยให้มันเย็นนะครับมันก็จะหด มันก็จะหดตัวรัดนะครับเนี่ยรัดแน่นเลยนะครับไม่หลวมนะครับเนี่ยแน่นนะแน่นเปี้ย ถ้าไม่เคยรถไม่เคยทำทำแบบในแบบครั้งแรกนะผมจะทำอย่างเงี้ยครับแน่นเลยนะ ไม่ต้องเอาลวดไม่ต้องเอาอะไรมามัดเลยนะครับแน่นเหมือนของมาจากเดิมๆเลยนะ แต่ปั๊มเนี่ยก็คุณภาพก็ ว่าไปตามราคาแล้วครับนะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งสำคัญนะครับ เนี่ยผมซื้อยี่ห้อนี้มาเนี่ยเขาก็จะแถม แถมไส้กรองมาด้วยนะนี่ แต่ถ้ากรองของเดิมมันยังสวยๆนะอันนี้ผมจะไม่ใช้เลย เพราะว่ามันละเอียดเกินไปนะครับบางทีมันดูดน้ำมันไม่ทัน ถ้าถ้าเป็นของมันมันจะเป็นตะแกรงห่างๆนะครับมันจะไม่มีผ้าผสมเลยนะ มันจะไม่มีผ้าผสมอันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมใช้แต่ของเดิมของติดกระบอกมาเดิมๆนี่แหละ แล้วก็แต่ตัวนี้ต้องเปลี่ยนสายนะครับเปลี่ยนสายเพราะสายมันเริ่มดำแล้ว เปลี่ยนสายไฟใหม่เขาก็จะแถมมาให้เหมือนกันนะครับสายไฟแต่ แถมสายไฟมาแต่เนี่ยผม เกือบใส่ไปแล้วนะครับเกือบใส่ไปแล้ว นี่เสียบขึ้นไปนี่สีเดียวกันใช่ไหม พอมันลงมาข้างล่างมันจะอยู่ท่านี้มันก็คืออยู่ท่านี้นะข้างล่าง แต่ไอ้ของใหม่เนี่ย มันกลับสายกันนะครับ มันกลับมา กลับด้าน เทาไปอยู่ฝั่งดำดำมาอยู่ฝั่งเทาเนี่ย นะครับเพราะว่าตำแหน่งขั้วบวกเนี่ยมันจะอยู่ด้านนี้นะ จะอยู่ด้านนี้ปั๊มไปไหนวะเนี่ย ตำแหน่งขั้วเขาก็จะมีบอกนะครับนี่ นะครับ บวก ลบ บวก ลบ เราก็ดูตามตัวอย่างสายแท้ของเดิมนะครับว่าตอนเสียบขึ้นไป อยู่ สีเนี่ยอยู่ตรงกันไหมแล้วก็เวลาเอาลงมา มันอยู่ด้านเดียวกันไหมบางคนนี่ อาจจะไม่ได้เอะใจหรือว่าไม่ได้สังเกตนะครับบางทีบางล็อตอาจจะเสียบมาผิดนะ ผมเชื่อเลยว่ามันต้องมีเสียบมาผิด นะครับ พอเราเสียบไปปุ๊บ ใส่เข้าไปแล้วมั่นใจเติมน้ำมันปุ๊บปั๊มเสียงปั๊มดังนะครับแต่น้ำมันไม่ขึ้น <laughs> มันหมุนกลับทางนะครับ มันหมุนกลับทางกัน ก็อันนี้เดี๋ยวจะยกใส่นะครับยกใส่แล้ว ตัวนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ไม่รู้ของปีไหนนะมันลูกดำ ปกติมันจะลูกขาวๆนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมันมีหลายล็อตหลายรุ่น ปั๊มดีเซลนะครับ ปั๊มติ๊กดีเซลนะฮะ อ่า ลูกก็ไม่กี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าของแท้ก็ ไม่รู้มีหรือเปล่า เพราะของแท้ส่วนมากชอบขายทั้งทั้งเซตนะครับเนี่ย เซตเนี้ย พร้อมลูกลอยนะเนี่ย พร้อมลูกลอยในถัง อ่า พร้อมลูกลอยในถัง น่าจะอยู่ประมาณ สามสี่พัน หรือว่า สี่พัน กว่าบาทนะครับ ของแท้นะครับ แท้อีซูเลยมายกชุด เนี่ย แถบตรงเนี้ย ที่ว่า อ่ารถท่านใดน้ำมันขึ้นไปแล้ว เติมน้ำมันไปแล้วครึ่งถัง หรือว่าเติมไปเต็มถัง แต่เวลาเราใช้มาสักครึ่งถังเกตกเลยนะครับ บางทีเนี่ย แถบตัวเนี้ย แถบอ่าน อ่า อ่านระดับน้ำมันเนี่ย ค่าความต้านทานเนี่ย มันหายไปนะครับ คือมันเสียดสี มันใช้นานๆน่ะ มันจะ อ่า เลือนลางหายไป แล้วก็พอ พอแถบ แถบตัวเนี้ย พอแถบตัวเนี้ย ระดับลูกลอยมันลงมาถึงจุดหนึ่งที่ว่ามันไม่มีการ ไม่มีแถบอะไรแล้วเนี่ย เกน้ำมันก็จะตกลงไปเลยนะครับ นะฮะ มันจะมีอยู่จังหวะสมมุติน้ำมันหมดเนี่ย อ่า น้ำมันหมดเนี่ย ขึ้นแบบว่าไฟโชว์เลยนะ แต่พอเราเราเติมไปปุ๊บ เต็มถัง นี่ เต็มถังเสร็จปุ๊บ พอเราใช้ลงมาเหลือสักครึ่งถังเนี่ย หรือว่าตรงไหนก็ได้ครับ ที่เราใช้บ่อยๆอ่ะ มันจะแบบ มันแล้วแต่รถแต่ละคันนะ ไม่ จะไม่เหมือนกัน อ่า แต่ละคนอาจจะเติมน้ำมันทุกใช้ทุกวันไม่เท่ากันนะครับ บางคันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้แบบว่าแบบเกือบครึ่งถังนะครับ แต่เวลาใช้ใช้ไปปุ๊บ อยู่ๆเกมันตกไปเลย ทั้งๆที่ลูกลอยมันก็ยังลอยอยู่นะครับ แต่เกมันตกไปเลย แถบพวกเนี้ย หมดสภาพนะครับ แถบหมดสภาพ อ่านค่าความต้านทานของ อ่า ระดับ อ่า ลูกลอยของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ นี่ครับ เหมือนเป็นคาร์บอนอ่ะ เอ่อ ถ้าแถบพวกนี้มันเสีย เราจะซื้อมือสองก็ได้ หรือว่า เราจะซื้อแยก หรือว่าซื้อทั้งชุดก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากลูกค้าผมบางทีเข้ามาเขาก็ซื้อยกชุดมาเลยนะ บางทีเขาก็ซื้อมาให้นะครับ เบิกแท้มาเลยนะครับ สี่พัน กว่าบาท บางคัน บางคันเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยเหลืองเลยนะครับ หมดสภาพ แบบเหลืองซีดเลยอะนะครับ คืออาจจะแบบเริ่มหมดสภาพแล้ว แต่อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะ ของเดิมมันก็เหลืองเลยนะ อันนี้เขาเปลี่ยนมาแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่ของเดิมติดรถนะ เขาเปลี่ยนมาประมาณสองอาทิตย์ แล้วทีเนี้ยผมบอกว่าวิ่งแล้วมันดับ เราก็ว่าปั๊มติ๊กมันไม่ดีหรือเปล่า นะ ปั๊มติ๊กมันไม่ดีหรือเปล่า ที่ไหนได้ น้ำมันหมด <laughs> จริงๆแล้วน้ำมันหมดนะ แต่ถอดออกมาก็ซื้อมาให้เปลี่ยนแล้วก็เลยเปลี่ยนซะเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าของมือสองเนี่ย เขาใช้มานานแค่ไหนแล้วนะครับ นะฮะ แล้วน้ำมันมันออกแบบไม่แรงนะ มันจะออกแบบเอื่อยๆ ปกติมันจะเต็มสายเลยนะ อ่า มันจะเต็มสายเลยนะ แต่อันนี้มันจะออกเอื่อยๆ เนี่ย มันจะออกเอื่อยๆนะครับ ไม่แรง แต่ก็สตาร์ทติดได้ แต่ถ้าเกิดน้ำมันแรงๆนี่ อย่างน้อยก็ช่วยปั๊มได้นะครับ อย่างน้อยก็ช่วยดันน้ำมันส่งปั๊มได้ในระดับหนึ่งนะฮะ สตาร์ทติดง่ายนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาไปใส่นะครับ เวลาใส่ก็ไม่ยากอะไรนักหนาแล้วครับ อันนี้ทดสอบเรียบร้อยแล้ว อ่าขั้วไฟ เออเดี๋ยวให้ดูขั้วไฟ ขั้วไฟนะครับ นี่ อ่าสองขั้วกลางเนี่ยสองขั้วกลางนะครับ มันจะเป็นลูกลอยนะ สองขั้วริมนี่ฝั่งขวานะครับเนี่ยหันปลั๊กเข้าหาตัวนะ เฉพาะปลั๊กตัวที่อยู่ที่ถังนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้เป็นบวกนะ อ่าฝั่งนี้จะเป็นลบนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นลบ มะพร้าวก็มะพร้าวมะพร้าวผม <laughs> สดสดใหม่ๆ นี่ครับ ฝั่งขวาจะเป็นขั้วบวกนะ แต่ถ้าเป็นตัวปลั๊กนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกๆเนี่ย ก็จะเป็นสีส้มคาดฟ้า เนี่ยสีส้มนะครับ สีส้มคาดฟ้า ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ถ้าถ้าเป็นที่ตัวปลั๊กนะ แต่ส่วนที่ตัวตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้จะเป็นขั้วลบ พอลงมาขั้วบวกก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทา สีเทาลงมาก็จะมาเสียบฝั่งที่เป็นขั้วบวกนะครับ ของปั๊มติ๊กนะฮะ ของมอเตอร์ นะครับนี่เราก็ไล่ไปนี่ขั้วบวกนะครับ หันให้ถูกท่านะครับ ก็จะผลิตมาเหมือนกัน ไล่ไปนี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับขั้วบวก ฝั่งนี้เป็นขั้วลบของมอเตอร์นะครับ ลบมอเตอร์บวกมอเตอร์นะครับสองอันนี้เป็นลูกลอยนะ อย่าไปจิ้มผิดนะครับช็อตนะครับ พังนะครับ ลูกลอยพังนะสองเส้นเนี้ย นี่ฝั่งนี้ซ้าย ฝั่งนี้ขวาบวก ฝั่งซ้ายลบ ฝั่งขวาบวก ฝั่งซ้ายลบนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไปใส่แล้ว เวลาเราลองก็น้ำมันก็จะเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวผ้าเช็ดนิดนึงมือเลอะมือเลอะ ไปเดี๋ยวพาไปใส่ร้อนก็ร้อนด้วยนู่นน่ะโอ้โหแบบตากแดด <laughs> ทำงานตากแดดมันจะดีอย่างนี้ มันจะเสร็จเร็วนะครับทำงานตากแดดเนี่ยรู้สึกว่างานมันจะเสร็จเร็วมากเลยมันร้อนครับ ปึ๊บอืม โอ้โหโอ้โห สุดยอดเลย อ๋อเดี๋ยวไปเอาผ้าก่อน <coughs> เวลาใส่นะครับ ถ้าน้ำมันเยอะนะครับ ถ้ายกมาแล้วหนักนะครับ เวลาใส่ก็ดูดน้ำมันออกนะครับ เสียเวลาดูดน้ำมันออกก่อนนะครับ เพราะว่ามันหนักมาก เอ่อเราเวลาใส่นี่ก็จะมีนี่ครับ มันจะมีร่องบากล็อกนะครับ ที่ตัวนี้ก็จะมีนะครับนี่ พอเราใส่เรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะล็อกเลยนะปึ๊บ แค่หมุนให้มันตรงนะครับเนี่ยพอมันตรงปุ๊บมันจะล็อก เดี๋ยวก็ ลองดูก่อนเดี๋ยวผมใส่ก่อนนะครับ นี่ใส่เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นเหล็ก พอเรากดเข้าล็อกอะไรเสร็จปุ๊บใช้เหล็กครอบนะครับ แล้วก็กดลงไปแล้วก็เหวี่ยงหมุนนะครับ หมุนแล้วก็ตีเข้า ถ้าเป็นฝาถังที่เป็นพลาสติกก็จะมีเครื่องมือในการถอดการใส่นะ ถ้าไปตอกมันจะแตกนะครับ <laughs> ถ้าเป็นถังแบบฝาเปิดเป็นที่เป็นพลาสติกนะ อันตรายครับ แตก แล้วก็ใส่ท่อน้ำมันนะครับนี่ แป๊บท่อก็จะมีขนาดของเขาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าใส่จะใส่ผิดนะ น้ำมันหมดเปลี่ยนปั๊มติ๊กซะเลยนี่ <laughs> พี่พี่มันยังดับอยู่เลยผมเปลี่ยนปั๊มติ๊กมาแล้วเนี่ย น้ำมันหมดหรือเปล่าไม่หมดนะมีเยอะนะน้ำมันน่ะ ใช่หรือเปล่า เรียบร้อยครับน้ำมันหมดอย่างว่า <laughs> เปลี่ยนปั๊มติ๊กซะเลยน้ำมันหมด ไอ้ยะ แน่นแน่น แน่นเสียเหลือเกิน ต่อไปก็เป็นขั้นตอนในการยกใส่นะครับ โอ้โหนูนสูงซะด้วยนี่ครับเครื่องมือ สารพัดประโยชน์นะครับ เบาแรง เราไม่ได้มีแรงไว้ใช้อย่างเดียวต้องมีสมอง <laughs> เออ เดี๋ยวใส่ก่อนนะครับ นี่ ยกใส่แล้วนะครับสายรัด เข็มขัด แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ครับสายน้ำมันไหลเข้าไหลกลับ มีแต่อันนี้ทั้งนั้นเลยไอ้อะไรนะ กันสนิม เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อยึดน็อตที่คอเติมถังเติมน้ำมันนะครับ ไม่รู้จะตรงหรือเปล่า ใส่เสร็จเรียบร้อยดีเซลนี่ ปิด เดี๋ยวรอเจ้าของ รถเอาน้ำมันมาเติมนะครับ พวกรางพวกอะไรนี่ต้องดูให้ดีนะฮะ อืม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเติมลงเติมน้ำ เช็คแล้วนะครับ ปั๊มน้ำรั่ว เปลี่ยนใหม่แล้วนะ สองอย่างนะครับ วันนี้คันนี้ <laughs> นะ Honda Brio ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยครับ Honda Brio หนึ่งคัน เสียงดังอืดอืดอืด อันนั้นปั๊ม เอ บี เอส มีปัญหานะครับ แต่ไม่ยังไม่ฟ้องนะ อืม แหม โอเคนะครับ ขอบคุณนะฮะสำหรับการรับชมนะครับ ช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ